ผมนายเรืองริษ มีพิษนิดหน่อย ตอนนี้มาอยู่กับเรากับ ฟาร์เมอร์เดอะซีรี่วันนี้เราจะมาทำสะพานกัน
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตั้งใคร หามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
อันนี้ดูไว้นะครับ อันนี้คือมืออาชีพนะครับทุกคน สบายมาก แล้วพี่ชายผมไปไหนนะ ฮะพี่ชายผม อู้งาน แอบอู้งานนะครับทุกคน อย่าได้เอาไปเยี่ยงอย่างนะครับ มือไม่พายอย่าเอาเท้าลาน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวปะ
แล้วนี่คือทำอะไรเนี่ย
พ่อกำลังยึดเสา
ไม่ มาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ใครจะลงน้ำ
มันจะติดเหลืองแล้วนะ พี่มาช่วยผมถอดดีเร็ว ยังทรงตัวได้อยู่ แม้ฉันล้มฉันยังไม่ตาย แน่อยู่ในสปาปลา เอาขา
ผมคือ
เอ้าผมทำไง เนี่ย
เอากดเสาแล้วขึ้นไป กดเสาได้ไหม กดไหม
มาเลยตัวกลางมาเลย
ขึ้นเลย โอ้ยพอขึ้นแล้ว
เต้นโคโยตี้แล้ว
ขอท่าห่มเสามาอีกรอบนึงดิ
โหนตรงๆอะไร
ผลเนี่ย ผลไม้เนี่ย นั่นแหละ พอได้
ขอดึงใหม่ดิ
เอาไม้มา ไม้ติดหลังอ่ะ
บาร์บีคิวเลย
มาเร็ว
อยู่แล้ว เขายื้อเวลา มีคนยื้อเวลาครับทุกคน
น้องมันเต้นเป็นโคโยตี้เลย
โอ้แค่นี้มันก็จะแย่แล้ว
hardcore เกิน
ดูเดย์โฮมเสานะ
2,000 years.
เอาบิดตรงนี้ให้มันออกบิดให้ด้านนี้ไปอยู่ด้านนี้
โอ้แล้วมันลงไปครึ่งท่อน
เอาอันนี้ออกก่อนดิ
เกี่ยว
อ่ะ อันนี้ออก
นี่ไงวะเอาหมุนเอ๊ะ
เอาหมุนได้แล้ว
ไปที่ไหนเรา มันไม่ขยับเลย เดี๋ยวไม้ก็จม
ไม้อะไรจม
นี่คาดขึ้นมานี่
ไม่ใช่ก็คาดขึ้นไอ้นี่ไงล้ออันนี้ไงเนี่ยอย่างนี้
เออมันไม่เอาขนานกับพื้นเอาตรงกับพื้น
อันนี้
ขอนโยน
โยนตะปู
ตะปู
พ่ออย่าโยนนะ
อย่าตีเบะ
กลัวงมไม่เจอ
จับให้ทำเพราะว่าขนานดีกว่ามั้ง ขนานมันจะเดินง่ายกว่า
แล้วเกิดไม้มันยุบลงอ่ะ
ก็จะเดินให้มันยุบเลยเดี๋ยวมันยุบตัว
อ่ะขอยัง
เอาวัดระดับไม้ ดู
แม่งปกติก็จะตายแล้ว
ขอจังหวะแจ๊สได้ไหม
ขอคำนองหน่อยนะความเชื่อ
เอาเร็วเร็วแหมก็คุณเลย
ไม่เข้าก่อน
ทำไม
มันแข็งจัดเนื้อไม้ใน
อ้าวแข็งจัดงั้นเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
ต้องไปเจาะน็อตก่อน
ไม่เอาตอกเลย
ตอกอะ
เอากะเอาไว้ให้พอดีตรงไหน ทำดูไหม มาก็ส่งมาให้พอ
อ่ะไปส่งไม้นี้ไปให้ก่อน ต่อข้างบนเลยข้างล่างไม่มีแรง
ผีเสื้อปะล่ะ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวเจอผีเสื้อไปหนึ่งท่า เรียนมาต้องได้ใช้
ปกติก็ไม่เปียก
จากผีเสื้อเป็นเหี้ยไปแล้ว
ปกติก็ไม่เปียกหรอกเจอผีเสื้อเข้าไปเนี่ยหนาวเลย
ให้อาหารปลายัง
ยังเลย
เขาไปเอามาให้ได้ไหม
ให้ตอนนี้ จับมัน ดัน ไม้เนี้ย ดันไม้เพื่อที่จะต่อเข้าไงก็คือดันมันออกมา
มันท่า18 บวกมากอะ
するのもっと
วันนี้จะได้สะพานไหมเนี่ย
ได้แน่นอนได้เปรียบ
ยืนท่าไหนดีวะ
ตอกเลยทำตอกขนาดนั้นไม่ลงลูก ยืนตอกดีๆตอกปึ้งเลย เอาเลยเอาเลย
ตะปูมาเอียงๆนะเราเนี่ย
มันตอกได้หมด
ทำต้องนอนนอนตอกอะ
อารมณ์
นี่ดี
เดี๋ยวอยู่ดีก็อยากเล่นน้ำ
เอ็นเข้ามาอีกนี่อีก
เอาปัก เนี่ยเขาเรียกว่าโฮม
พอยัง พอแล้วล่ำเลย ไม่ใช่ผูกให้รอบรอบก่อน
ก่อนลูกเล่นกระตุกเนี่ยนะ เดี๋ยวลูกเสือนั้นนะผ่านด้วยนะ ครบ9วิชานะ9วิชาลูกเสือ แค่ก่อไฟไม่ติดแค่นั้นแหละ